สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟ้าใส ลำเพลิน Official ค่ะ นะคะน้องฟ้ากลับมาหอนงานแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไป นี่ กว้างอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บัตรหน้างาน190 บาทนะคะ แม่พาหลับไปแน่ละย่าน แท้ๆนี่ ว่าแม่ สวัสดีครับ พี่ฟอส นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อน ไปตามทางก่อน นี่ เครื่องบิน เบิ้ง นี่เครื่องบินสิขึ้นหรือลง ลง นี่เหรอ นี่นะคะ ไอ้ ทำทะละละทำทะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคือ คนที่ซอยใส่หางเงือกค่ะ
นี่แหละจ้ะ
สวัสดีค่ะ มันเป็นแบบมันถึงฝนบ่พี่
ใช่ ต้อง
ต้องตีเนี่ย
ตีให้มันฟูบ่ฟูจะเทื่อเนี่ย
กล้ามมันขึ้นแล้วเนี่ยนี่
เป็นหยัง
ขนมันถือน้ำตีให้มันฟู
อ๋อ บ่มีใดเนาะปองฟูฟูใช่ไหม
ต้องได้
นี่ค่ะ เราจะมาหาพี่พอลล่า ที่นั่งขังรถบัสก่อนหนูแต่ว่าหนูเสียสละบอกให้พี่พอลล่า สวัสดีค่ะ
Good morning สวัสดีค่ะ
อุ๊ยอย่ามา morning เถอะสวัสดีค่ะ
นี่คือเบื้องหลังของพวกเรานะคะ
เต้นไหลยูซีตรงไหน
เบื้องหลังของการเป็นหมอลำนะ
พี่เต้นหนูอยู่ตรงไหน
ไกลหน่อย
นี่ใครเต้นใครแล้วอยู่ไกลหมูเนี่ย
น่าจะไกลหน่อย
เดี๋ยวก็ว่างแล้ว เดี๋ยวก็ว่าง เดี๋ยวก็ว่าง
แม่ก็บ่มาถือให้ดอก ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ